เมื่อชิ้นแรกผ่านไปชิ้นที่ 2 ก็ตามมานะครับ และนี่ก็คือ สินค้า ฟรีชิ้นที่2นะครับที่ทางร้านส่งมาให้จากแอป TikTok นะครับ ก็ สเต็ปเดิมเราก็ต้องมาแกะของดูแล้วก็ต้องทำคลิป รีวิวให้เขาเหมือนเดิมนะครับ มาดูก่อนว่า สินค้าจะเป็นยังไงนะฮะ มาดูซิ ตัวนี้เป็น ถุงมือถุงนิ้วนะครับเรียกว่าเป็นถุงนิ้วนะครับสัญลักษณ์ Garena นะครับ จริงๆนึกว่าจะเป็นกล่องนะแต่ไม่เป็นไรครับเป็นถุงก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับเหมือนเห็น คนที่เขาซื้อเขาได้เป็นกล่องนะครับแต่ของเราเป็นแบบว่าสินค้าฟรี สินค้าส่งมาให้รีวิวนะครับก็เลยอาจจะได้เป็นถุงหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะทำไมคนอื่นรีวิวเขาได้เป็นกล่องแต่เราได้เป็นถุงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับอันนี้เขาส่งมาให้รีวิวฟรีนะ ครับก็เป็นถุงนิ้ว ลวดลาย Garena นะครับ2ชิ้นสำหรับสวมหัวแม่มือแล้วก็เล่นเกมนะครับเป็นถุงนิ้วสำหรับเล่นเกมนะฮะ2ชิ้น นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำคลิป เป็นคลิปรีวิวแบบจริงจังอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือมาทำคลิปเปิดกล่องเฉยๆนะครับก็มีประมาณนี้